พสกนิกรจังหวัดตราดนะคะได้เดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายพีระเอี่ยมสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยหัวหน้าศูนย์ราชการร่วมกันส่งประชาชนชาวตราดชุดที่สี่รวมทั้งเจ้าหน้าที่จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คนที่จะเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครโดยในช่วงเช้าของวันนี้นะคะก่อนที่ประชาชนจะขึ้นรถโดยสารจังหวัดตราดค่ะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดได้จัดโรงทานเลี้ยงอาหารประชาชนก่อนที่จะออกเดินทางพร้อมทั้งมีการจัดเตรียมอาหารกล่องพร้อมทั้งน้ำดื่มให้กับประชาชนนอกจากนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดตราดยังได้จัดเจ้าหน้าที่ตรวจความพร้อมของสภาพรถและพนักงานขับรถทุกคันอีกด้วย ทางนี้จังหวัดตราดนะคะได้ดำเนินอำนวยการความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยนำรถยนต์โดยสารปรับอากาศรวมทั้งสิ้น สิบเก้า คันให้ประชาชนที่ลงทะเบียนเอาไว้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยในชุดที่สี่นี้นะคะมีประชาชนจาก สิบ พื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งทั้งจากอำเภอบ่อไร่อำเภอคลองใหญ่โดยภายในรถยนต์โดยสารนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้ประสานงานและเจ้าหน้าที่พยาบาลร่วมเดินทางเพื่อดูแลประชาชนด้วย